นี่มาดูการอัปเกรด พักเท้าเคยมีปัญหานี่ก็พักเท้าอ่ะเนี่ย ใจไปเมินๆอ่ะหูมันเป็นวงรีอ่ะเนาะเนี่ยหูเป็นวงรีอ่ะ นี่อันนี้อัปเกรดละ นี่อัปเกรดละ เห็นเนาะใส่บูทใส่บูท ใส่บูทบนหลุมเลย นี่เห็นเนาะ ใส่บูท ใส่บูทให้มันได้ศูนย์ นี่อันนี้มันไม่ได้ศูนย์ เวลาใส่แล้วพักเท้ามันยังเงียง นี่ เอาเนี่ย เอาบูทของ โซ่เนี่ยเนาะเนี่ยที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยเนาะเนี่ยบูทของโซ่เนี่ย เอาออกมา เอาบูทออกมา แล้วก็เจาะหูขว้าน นี่ เจาะหูขว้าน อ่าเดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นอะไร อ่ะมาดูต่อนี่อันนี้แบบก่อนทำ เนาะ เนี่ยพักข้าวมันหย่อนเนาะ พักข้าวมันหย่อน มันแบบตั้งนะ ปกติของเดิมมันต้อง ตั้งฉากเนาะอีเนาะ อันนี้มันหย่อนลงไปอ่ะหูมันหูมันบักกลมเลยหูเป็นวงรี เนี่ยอันนี้อัปเกรดละ นี่เห็นเนาะ เนี่ยดอกดักปิ้งอ่ะมันทิ้งอ่ะนะ เนี่ยดอก มันทิ้ง ได้ศูนย์เป๊ะ อันนี้ ขี่ไป ขี่ไปขี่ไปเห็นเนาะ เนี่ยเวลาย่ำก็ ง่ำเงียงน้อยปะเดี๋ยวเขาเปี้ยน้ำกันก็คนซ่อนย่ำเพลิดลงไปบนเห็นนะอ่า เรียบร้อย แก้ว ด้วยงบศูนย์บาท ใช้โซ่ บูทโซ่ นี่ไหนบูทโซ่อ่ะนี่แหละ ใจสว่านนี่ ใจสว่านเจาะ เอาสว่านเบอร์เดียวเนี่ย เนี่ยเนาะเจาะเข้าไปแล้วก็ตอกบูท ตอกบูทเข้าไปในหันแล้วก็เจีย เสร็จเรียบร้อย ด้วยโซ่เก่า